เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม bleach brave souls เช่นเคย อ่าวันนี้มีคำถามมาว่า พี่หา ตั๋วมาเปิดกาชาจากไหนเยอะแยะฮะ อันนี้มันก็เป็นคำถามที่ ตอบได้หลากหลายนะ เพราะว่าในเกมเนี้ยตั๋วกาชา มันหาได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็ เยอะมากๆ มันแล้วแต่ว่าเราจะเล่นอะไรนะ เดี๋ยวผมจะลอง บอก ในหลายๆอย่างเท่าที่ผม เอ่อ เคยได้หาหามานะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกัน อันดับแรกคำสั่งฮะ ลองไปดูที่คำสั่งอันเนี้ย แล้วก็อีเวนต์ฮะ มันจะมีขึ้นมาเนี่ยอีเวนต์ว่าเราต้องทำอะไรอ่ะ แล้วก็ ถ้าเราอยากได้อันไหนเราก็ทำตามอันนั้นอ่ะที่มันขึ้นมานะ แล้วมันก็มีเยอะมากเลยนะเนี่ย อย่างละใบสองใบละใบสองใบเต็มไปหมดเลย เนี่ย อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง มันก็คือการที่เราเล่นอันนู้นอันนี้อ่ะ เราถึงจะได้ประมาณนั้น นะ บางทีเราเล่นมั่วๆ เราเล่นเนื้อเรื่องของเราไปสิบตา หรือว่าเราต่อสู้สิบครั้งอะไรเงี้ย บางทีมันก็แจกมานะ เพราะว่ามัน เพราะว่าเราดันไปทำอีเวนต์โดยที่แบบไม่รู้ตัวอะไรประมาณนี้นะฮะ ต่อไป ต่อไปเป็น quest ฮะ อันนี้ ปึ๊บ แล้วก็เข้าไปที่หน้าอีเวนต์ฮะ อิจิโกะกับลูเคียที่ว่ายืนอยู่เนี่ย เพื่อนรัก quest ระดับยาก ปั๊บเข้าให้ อ่า แล้วก็คำสั่งอีเวนต์ต่างๆนะฮะ เนี่ย อันเนี้ย พวกเนี้ย ลมลันกองทัพหน้ากาก เอสปาดา ตัวแทนยมทูต เนี่ย แล้วก็มันก็มีสองอย่าง อย่าง อย่างง่ายกับอย่างยาก อันนี้เป็น แบบปลุกพลัง แบบธรรมดากับแบบปลุกพลัง อันนี้มันก็จะมีตั๋วแจกนะ มันก็จะมีตั๋วแจก ตั๋วเงินบ้าง ตั๋วรุ้งบ้าง ตั๋วทองบ้างนะ ในแบบธรรมดารู้สึกเหมือนจะเป็นตั๋ว เงินกับตั๋วรุ้งหรือเปล่า แล้วในแบบปลุกพลังน่าจะเป็นตั๋วทองนะ แต่อันนี้ผมไม่ ไม่ได้ ไม่เล่น ไม่เล่น กดเข้ามาเฉยๆ ต่อไปไปดูที่ quest เหมือนเดิมฮะ Quest ปึ๊บ แล้วก็ อีเวนต์ เหมือนเดิม แต่ไม่ได้เข้าเฟสอย่างยากนะ อันนี้เป็น quest แนะนำ ที่ว่าได้กาชาได้ตั๋วมาเยอะๆนี่ก็คือจาก quest นี้เลย อันนี้คือเยอะสุด น่าจะเยอะสุดในเกมนะ อาจจะมีเยอะกว่านี้ก็ได้ แต่ผมให้อันนี้เยอะสุด แล้วก็เนื้อเรื่องที่มันจะปรากฏมาอย่างอันเนี้ย อ่า อลันคาเนี่ย อ่า อันนี้มันเป็น มันจะมีกาชาอุ่นมาในเรื่องอลันคาเนี่ย มันเลยปรากฏมา อันเนี้ยมัน มันคือมันแจกตลอดอะ เล่นกีตาร์กีตาร์แจกตลอดนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดู แต่ว่าผมจะไม่เปิดให้ดูนะ เดี๋ยว พอจบแล้วมันจะได้ของอะไรรางวัลอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคครับ หลังจากที่เล่นมาตั้งสักพักหนึ่งแล้วนะ อันนี้ก็คือ จะจบด่านละ เอาตาย อ้า ตายเฉย อืม อ๋อ แต่มีตายเกิด โอเค จบด่าน มันก็จะได้ อ่า ของธรรมดา อันนี้เป็นของประจำด่านที่ว่าได้นะ แล้วมันก็จะได้อย่างอื่นมากกว่านั้นนะ แต่จริงๆควรเอาตัวโบนัสมาเล่นจะดีกว่า อันนี้คือของที่มันแจกเมื่อ เมื่อแต้มมันครบอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะบอกแต้มอีกทีว่ามันจะแจกอะไร นี่ อันนี้คือของรางวัลที่ได้ครับ หลังจากที่เราเล่นไป เดี๋ยว อุตส่าห์เล่นให้ดูแต่ด่านนี้ดันไม่มีตั๋วเลยฮะ เดี๋ยวผมเล่น เล่นใหม่นะ จะได้เห็นชัดๆเลย โอเคครับ หลังจากที่ผมเล่นให้ดู เอ้ย ไม่ ไม่ใช่เล่นให้ดู เล่นไปแล้วนะ สิบ สิบตาสำหรับยัน สิบใบ อ่ะ เราก็จะเห็นว่ามันก็จะแจกตัวอะไรมากมายแหละ เนี่ย แล้วก็มีตั๋วเทามาด้วย หนึ่ง ไอ้ สิบใบ เนี่ย ตั๋วเทาอีกสิบใบนี่ ยี่สิบแล้วนะ บางทีมันก็จะมีตั๋วลุ้งโผล่มาด้วยใบสองใบนะ แต่ตั๋วทองนี่เห็นน้อยมาก หายตาแรกเมื่อกี้ เล่นให้ดูแต่ว่าไม่ ไม่แจกเลยสักใบ นะ อันนี้เห็นของรางวัลไหมฮะ ที่ว่ามันขึ้นคาอยู่เงี้ย เมื่อแต้มเรา เมื่อเราเล่นแต้มไปชนกับรางวัลมันอ่ะ มันก็จะมีขึ้นนะ รางวัลแต้มความสำเร็จ โอเค นี่รับไปเยอะมาก โอ้ นี่ผมเหลืออีกไม่กี่ตาเองนะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ตาหน้าผมก็จะได้ตัวลุงหนึ่งใบแล้ว คัมภีร์ทองเนื้อแท้อีก แล้วก็ตัวลุงอีก อ่าแล้วที่ตาก่อนๆที่ผมเคยได้ล่ะ อันนี้ก็มีตั๋ว มีกาชา มีตั๋ว มีกาชา มีตั๋ว เห็นไหมฮะ มีอยู่ตลอดเลยฮะสำหรับ quest เนี่ย แล้วมันคือมันแจกจริง มันแจกเยอะนะ อันนี้ก็ต้องลองไปเล่นดู อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการหา หาตั๋ว แล้วก็มักจะได้เยอะด้วยสำหรับอันนี้นะ นี่ผมก็ยังมีอีกสองด่านที่ว่ายังไม่ได้เคลียร์ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด่านด่านต่อไป ต่อไปเป็น กิลฮะ เข้าไปที่คิว กิล อ่า ต่อสู้แบบกิล แล้วเราก็เล่นไปฮะ เล่นไปปกติตกกะปิของเราเรื่อยๆเนี่ย บางครั้งการเล่นกิลอ่ะ อ่า มันจะขึ้น ตั๋วให้ บางทีมันก็ขึ้นเป็นเพชร เม็ดสองเม็ด ห้าเม็ด ผมเคยได้เพชรห้าสิบเม็ดในการเล่นกิล มันไม่รู้มันแจกอะไร นะ เดี๋ยวผมจะเล่นนะ แล้วผมจะตัดให้ดูว่ามันจะได้ไหม หลังจากที่ผมดันกิลจบไปแล้วนะ เนี่ยมันก็จะมีขึ้นอย่างเงี้ย แต่ปกติบางทีอ่ะมันจะมีตั๋วกาชาขึ้นด้วย แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่มีฮะ แต่นี่คือผมทำให้ดูเป็นตัวอย่าง เราก็จะได้ตั๋วกาชาจากกิลเนี่ยเป็นบางส่วน ส่วนน้อย นะ ต่อไปจุดสำคัญเลย อันนี้ไม่ได้มาจากการเล่น แต่มาว่า แต่ว่ามาจากการแลกนะฮะ แป๊บนึงนะฮะ ต่อไปอีกหนึ่งช่องทางนะฮะ อันนี้ถือว่าแลกได้เยอะด้วย แต่มันก็ขึ้นอยู่กับการเล่นแต่ละด่านแต่ละด่านของเรานะฮะ นั่นก็คือ กาชาร้านค้าฮะ อันนี้ครับ มุมซ้ายล่างฮะ จุดแรกของอันสุดท้ายฮะ มีเสียงอะไรแปลกๆต้องขออภัยนะ พอดีแมวซนมาก อ่า ต่อไปก็จะมีทุกๆอันเลย เกือบทุกอันในนี้เลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นจุดแลกเหรียญ แล อ่า สังเวียน บันทึกสงคราม เลส ประตูเซนไกมง วันเกิด จุดแลกคลัง แล้วก็ จุดแลกเหรียญตรากาชาต่างๆนะ แต่บางอันมันแลกได้แค่ตัวลุงนะ อันนี้คือจะมีครบเลยสำหรับแล อ่ะ กดผิดฮะ สังเวียนก็ เนี่ยฮะ มีลุงหกดาวแล้วก็ลุงธรรมดา บันทึกสงคราม ภาคหนึ่งถึงสามมีหมดนะฮะ อันนี้ผู้เล่นเก่าๆจะได้เปรียบเพราะว่าตัวครบแล้วก็เล่นได้ดี แต่ผู้เล่นใหม่ๆนี่เล่นได้แบบทีละ สามสิบสี่สิบ น้อยมากๆ ต่อไปเป็นเลสฮะ เลสก็มีทุกบอสเลย นี่เห็นไหม อันนี้มี กาชาเครื่องประดับละ นี่ก็เครื่องประดับ เนี่ยฮะ ประตูเซนไกมง นี่ มีเครื่องประดับทองกับตัวหกดาว เหรียญตาร่วมต่อสู้สุดขีดนี่เหมือนจะไม่มีฮะ วันเกิดมีเป็นห้าดาว คลัง คลังเหมือนจะมีหลายแบบนะ เออ มีลุง เครื่องประดับ โอ้ คลังมีสีน้ำตาลด้วยฮะ ต่อไปเป็นเหรียญตรากาชา อ๋อ อันนี้เป็นลุงอย่างเดียว ก็ถือว่าเป็นจุด หาของหาตั๋วใหญ่ๆเลยนะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับการเล่น แต่ละอย่างแต่ละด่านของเราฮะ ต่อไปเป็นการต่อสู้ฮะ ต่อสู้หรือว่าโหมด พี วี พี อันนี้การที่ตอนตอนเล่นจะไม่ได้นะ ต่อสู้เสร็จหรือว่าอะไรเสร็จจะไม่ได้นะจริงๆอ่ะ แต่แต่มันอาจจะไปใกล้กับเควสไออีเวนต์อะไรตอนคำสั่งอันแรกก็ได้ บางที แต่ว่ามันจะไปได้ตอนที่ว่ามันรีแรงค์ฮะ ตอนวันจันทร์ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์คือ ตัดแรงค์ละ วันที่ตอนมืดๆนะ เราจะเล่นไม่ได้ละ แล้ววัน เช้าวันจันทร์อ่ะ มันก็จะส่งของฝันมาให้ อันนั้นเราก็จะได้ ก็เป็น จุดจุดหนึ่งที่ได้ แต่ก็ได้ไม่มากเท่าไหร่ แล้วก็อาทิตย์ละครั้งเองเนาะ ต่อไปก็จะเป็น อ่า เลดบอสฮะ เลดบอส เวลาเราเล่นนะ สังเกตเราใช้ยันไปห้าอันใช่ไหม บางที บางครั้งมันจะมีตั๋วกาชาห้อยท้ายมาเวลาที่เราประสบความสำเร็จอะ อาจจะมีห้อยท้ายมาใบสองใบประมาณนั้นฮะ ไม่มาก ทำไมผมถึงใช้ตัวนี้หรอ ผมว่าตัวนี้มัน มันครบแล้วไง เนี่ย แล้วก็เบิกเนตรอันสุดท้าย เอส พี สามด้วย สามดาวด้วย <laughs> ของโคตรดี ก็เลยเอาตัวนี้มาเล่นนะ อีกอย่าง Red Boss ตัวนี้มันตอนเนี้ยมันง่ายมากด้วย เอาตัวไหนเล่นก็ได้ มันไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายฮะ <coughs> ต่อไปก็เป็นการล็อกอินรายวันครับ การล็อกอินรายวันเวลาที่เรากดหน้าเกมมาครั้งแรกของในแต่ละวันฮะ มันก็จะมีแจกเป็นบางที บางทีก็จะเป็นยันเผ่าวิญญาณ บางทีก็จะเป็นหยดน้ำฮะ บางทีก็จะเป็นตั๋วกาชา ในกลางเดือนจะเป็นตั๋วกาชาแบบเลือกได้เลยซะด้วยซ้ำนะ สำหรับห้าดาว เป็นตัวเก่า อันนั้นใช้ทำอะไรไม่ค่อยได้หรอก นอกจากเอาไปลิงก์นะ มันก็จะดีหน่อย อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดการหาตั๋วกาชาคร่าวๆของเกมนี้นะครับ จริงๆมันมีมากกว่านี้อีก มันมีอะไรที่ผมไม่รู้อีกสำหรับการตั๋วหาตั๋วกาชานะฮะ สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มตั๋วกาชาเยอะๆก็ลองดูฮะ ในหลายวิธีนี้นะที่ผมบอกไป แล้วเรามาเปิดทีเดียวเลย ทีละพันสองพันใบนะ โอ้โห ผมว่ามันต้องมีตัวดีๆโผล่มาแน่นอนละ ไอ้ตัวที่ออกจากตั๋วกาชาเนี่ย มันต้องโผล่มาแน่ๆแหละ มั้ง นะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ